สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิตรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 19 สิงหา 2568 ครับ สิพามาเบิ่งรถไถอยู่ร้านไหนเป็นร้านซ่อมนั่นแหละหลังจากที่ว่า ลงไปหลายคลิปก็สิมีแต่อยู่หน้าบ้านเนาะเป็นรถที่แบบว่า พร้อมถ่ายคลิป มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอยู่ร้านไหน ซึ่งแต่ก่อนก็สิพากันอยู่ร้านนี้แหละแต่ตอนที่ว่าบ่ทันมีร้านนอก สิพาเบิ่งว่ามันมีรถคันใดเข้ามาแหน่เพราะช่วงนี้มียันม่าร์45แรงเข้ามาเกือบ20คันพี่น้อง รถเครื่อง4สูบระบบเกียร์สเทิร์นเครื่อง Direct Injection ประหยัดน้ำมัน เหมามาจาก ยันม่าเลยเกือบ20คัน มีราคาถือราคาแพงตามสภาพมัน แต่ว่าส่วนคันใดที่ว่าเก็บงานแล้วก็สิราคานี่จังไดก็บ่ถึง 200,000 บอกเลยว่า4สูบนี่จังไดก็ ยันม่าของผมนี่ ผมสิบ่ให้มันถึง 200,000 เอาใจพี่น้องที่แบบว่ามีทุนบ่หลายเนาะอยากได้รถดีๆไปไว้ใช้ ก็คือ พวกนี่ละพวกให้เบิ่งเนี่ย ประมาณเก็บงานแล้วคัดแล้วนี่ก็สิอยู่ประมาณ 180,000 190,000แล้วแต่คันมาก่อนเลือกก่อนพี่น้องมาก่อนเลือกก่อน นี่รถจริงครับร้านผม ร้านไปกินรถไถมือสอง ฝากไว้คือเก่านั่นล่ะไอ้พวกที่ว่าอยู่ ไปเบิ่งบ่สิเป็นใน เฟซหรือว่าใน TikTok ซั่นนะรถที่มันลงถือแข้งหลายต้องระวังเด้อพี่น้องเด้อต้องระวังเด้อพี่น้องมันสิให้แต่เฮา add ไลน์ add ไลน์อย่างเดียวอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเสียเงิน 5,000 เสียเงินหมื่นนี่หลายหลายแล้ว อันนี้ก็ฝากบอกไว้ มาเบิ่งก่อนนะครับมื้อนี้มีหยังไม่เบิ่งเนี่ย ยันม่าเข้ามาเกือบ20คันก็สิมีแบบพวกที่ว่าเก็บงานพร้อมใช้งานแล้วก็สภาพประมาณนี้ โดยรวม คันนี้เป็น EF 453T ยางหนาเรื่อยหลายเลยพี่น้องเดิมๆครับนี่เล็กเล็กเดิมๆหมดเลยนี่ งามดีอยู่ บอดี้นี่บ่ได้เฮ็ดสีให้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เฮ็ดสีให้ ยางนี่ก็ยางหนานี่เหลือหลายอยู่สีสันนี่ก็สิเจ้าของเพิ่นเฮ็ดมาจังซี่ก็สิเฮ็ด ก็สิล้างออกให้นิดหน่อย ล้างออกนิดหน่อยยางหลังเหลือหลายอยู่ ยางหลัง คันนี้สำหรับคันนี้เป็นยางหางเอผานคันนี้เป็นหมาแดง ผานคันนี้เป็นผานหมาแดง ผานหกผานใบเรือหลายอยู่ครับคันนี้ราคาก็บ่ถึง 200,000 พี่น้องเดี๋ยวสิบอกว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าเบิ่งไอ้กันก่อนเนาะ คันนี้ก็45คือกันคันนี้ก็บอดี้โดยรวมนี่โอ้คันนี้งามคันนี้งามกว่าสดกว่า บอดี้ยาง บอดี้ทุกอย่างอ่ะอย่างเช่นคันนี้อ่ะใบดันมีสอดเนี่ยบอกเลย อันใดบอกงามก็ต้องบอกงามก็ต้องบอกอันนี้งามนี่ครับเล็กเลิกดี โอ้รถ10 กว่าปีพี่น้องเลย เบิ่งน็อตบอลขยับ นี่เบิ่ง เครื่องดีครับรถพวกนี้คัดมาก่อนแล้ว สำหรับพี่น้องที่ว่า มาก่อนในเรื่องก่อนรถเกือบ20คันนี่คือมาก่อนในเรื่องก่อนแฟนยันม่าร์บุคคลผ่ากับล้อเดิมๆครับงามๆผานเป็นผานมาแดงนั้นครับเป็นผานหกเป็นผานหกคันนี้เป็นผานหก ต่อไปก็เป็นยันม่าให้กันยันม่าอย่างเดียวล่ะไอ้ พวกนี้ก็มีแต่45แรงล้วนๆ อันนี้ยางหนาดีอยู่อันนี้ก็เดิมดีอยู่ครับเดิมดีอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องกันยางก็งามอยู่คันนี้ยางก็งามเป็นผานตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นผาน CMT แม่ตัวนี้ผาน CMT คันน้อยนี่ KRT 140 คันนี้เป็นโต๊ะ พัดนะพี่น้องเด้อโต๊ะพัดนี่ก็คือเบิ่งสังเกตตะทอเพิ่นสิเป็นจังซี่แล้วก็สิมีกระบอกไฮดรอลิกด้านหลัง เพื่อยกล้อเพื่อยกตัวเองนะกระบอกไฮดรอลิกตัวนี้ด้านหลังนี่ คันนี้ราคาบ่แรงครับ คันนี้ราคาตั้งไว้อยู่ 85,000 ส่งฟรี300 กิโลเมตรที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อดันดินหนา ดันดินหนาผ่าน3มีล้อเหล็กให้คันนี้ 85,000 ครับ รถที่ว่าเขามานี่กำลังเก็บงานมาเบิ่งพี่น้องนะ เนี่ยเก็บงานก็หลายอยู่ คือมีให้เลือกหลายอ่ะครับแม่นะเป็นแฟนยันม่านี่มาเบิ่งกันเลยครับเนี่ย1 2 3เนี่ยท่านพวกนี้เก็บงานหมด ราคาเริ่มต้นที่ 125,000 บาทเด้ออุปกรณ์ดันดินหนาพานหลัง ดันดินหนาพานหลัง คันที่ว่าเทสสีกับสีนี้ไม่เบิ่ง หลายอยู่ครับนี่อันนี้พวกนี้ก็ยังบ่ได้เอาเขาไปเฮ็ด พวกนี้ครับไม่ได้อยากได้เอาไปเฮ็ดเอาไปเก็บงานเองนี่ก็ เริ่มต้นที่ 125,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 125,000 บาทเอาไปเก็บงานเอง
เป็นตามสภาพ
ตามสภาพก็บอกไว้ก่อนรอสภาพ คันนี้ก็สิเก็บสีให้งามๆให้เบิ่ง คันนี้กำลังล่าง คันนี้กำลังล่าง เครื่องดีด้วยนี่คันนี้ เนี่ย สิเก็บสีงามๆให้เบิ่งครับไม่ได้อยากให้ได้เก็บสีแบบนี้ อยากให้เก็บสีแบบนี้ก็บ่ได้ยากเนี่ยถอดเอามาเฮ็ดสีให้ใหม่หมดนี่จังซี่ เฮ็ดให้ใหม่หมด ครับแม่นมาเลือกจองมาถือใจแล้วมาเลือกจองไว้ให้เก็บสี ให้งามๆบอกได้เดี๋ยวเฮ็ดให้นี่ยันมาคันนึงนี่คันนี้ก็สีหาแดงกัน แต่คันนี้เสียสีโชว์แต่ก็ขายเฮ็ดแล้วเดี๋ยวก็ขาย ให้งามๆสำหรับพี่น้องที่ว่าอยากได้ยันมาเนาะ ราคาบ่สูงบ่แรงครับผม คุ้มอ่ะรถสี่สูบ รถสี่สูบนี่ ซื้อใหญ่บ่มีผิดนะผู้นั้นกำลังเก็บงานอยู่ครับ มันหม่องจอดมันหลายคัน การเก็บงานก็มี อ่ะ เดี๋ยวสิลองขับไปเบิ่งลองเครื่องไปเบิ่งก่อนมื้อนี้ ลองเลยลองเลยคนละคันแล้ว คนละคันคนละคัน เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ออกไปเจอคันเดี๋ยวตามฟังเสียงกัน ลองเดินเร็วลูก คันแรกสตาร์ทไปกัน เบิ่งฟังเสียงนิ่มๆนะครับนี่ กันบินหน้าสิเร็วๆนิ่มๆแล้วเดี๋ยวไป อันนี้เสียงนิ่มเสียงดีครับ เวลาเหยียบคาดก็เหยียบมันต้องจังก่อนจะไป ไปแล้วไปไกลไปแล้ว มาต้องขับนะ มาไป อันนี้ก็เสียงดีครับผม รถสี่สูบซื้อใหญ่ไว้บ่มีผิด เฮ็ดแฮงได้เฮ็ดคอยได้พ่อพี่น้องเอ้ย กันบินหน้าขึ้นเร็วลงเร็วอยู่ครับ แต่ยันมาต้องบอกไว้ก่อนว่าผานหลังเพิ่นสิยกสร้างของคูโบต้าเด้อ กันบินหน้าขึ้นเร็วลงเร็วอยู่ คันนี้เป็นผาน ม้าแดงครับ เกียร์บ่หอนครับรถคันนี้เกียร์บ่หอนดอกมันมาอ้าวแจ็คไปสตาร์ทเบิ่ง เสียงดีหมดทุกคันเลย อันนี้ผาน CNC คันนี้ มีคันหน่อยกับมีร้อยนี่อ่ะลองเบิ้งสตาร์ทเบิ้งในเครื่องก่อนในเครื่องก่อน สตาร์ทมีกุญแจครับแต่ว่าต้อง ง่ายๆคือว่าดึงวาล์วซอย มันสิซอย save แบต ซอย save แบต ดึงวาล์วขึ้นแล้วกดเพราะว่าเครื่องทำงานเลยกดวาล์วลง ล้อหน้ามันเปลี่ยนมาเป็นยาง ใหญ่ก็พี่น้องเด้อแต่ว่าของมันเป็นยางใส่ได้ นี่85,000พี่น้อง KRT 140พัด พอใส่อยู่เด้อ85,000นี่ มาเลยมาเลย มาก่อนเลือกก่อนครับมีมาให้เลือกหลายคันอยู่ มีมา เกือบ20คันพี่น้องมาเลือกเอามาคันใดสตาร์ทเสียงสตาร์ทฟังเครื่องเบิ่ง ฟังเสียงเบิ่ง คันใดลองขับได้ก็ลองขับครับ ราคาส34แดงเอาคือเป็นราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทเอา มาเลยมาเลยคนมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เอาเปิดเลยเจ๊ เปิดหน้าเปิดไฟถ่าเลย เปิดหน้าเปิดไฟถ่าเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นไหม เนี่ย อันนี้ไอ้ตรงนี้นะพี่น้องเด้อ ปืน จับเครื่อง เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป จับเครื่อง เอาเปิดน้ำไหล น้ำนะ เครื่องตันเครื่องเดิมอยู่ครับ น้ำมันนะ เนี่ยนี่ เอาปิดฝา ฝาอยู่นะ เอาคีมาหน่อยเร็ว ได้แล้วได้แล้ว เปิดน้ำเปิด เดี๋ยว อันนี้เครื่องนี้ โอเค เครื่องเดิมมันแห้งดี อันนี้เครื่องแห้งกันสามคันผ่านนะสามคัน ไปได้นะ คันนี้บ้าง
เปิดแล้ว
เปิดเป็นน้ำเขา เนี่ยเครื่องไอ้นะ เห็นนะ อันนี้เครื่องเดิมอยู่ตัว ลักษณะเปิด หัวฉีด ลักษณะเหมือนกับว่าน้ำมันมันจะไหลลงบ่ ไหลลง
น้ำมัน
ลงไปเกียร์ ดันดินนาไปจ้ะเอาดันดินนาไปก่อน นี่ให้วางที่เด้อพี่น้อง โอเค ตอน นี่ก่อนเลยครับ อันนี้ยัง ที่แรกกับเชื้อของรถเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าน้ำมันจะเป็นหยังที่แรกกับเชื้อของรถเชื้อ เบิ่งดีๆ 85,000เอาไว้ถ่าดันเล็กๆน้อยๆไถเล็กๆน้อยๆมีเพา PTO เรียบร้อย มีเพา PTO ให้มีกระบอกยกตัวเอง ราคา 85,000ครับคันนี้ มองไปใส่ไปใส่ด้วยพี่น้องเด้อ คันนี้ผ่าน TMT เป็นผ่านหาครับผมผ่าน TMT ยางหลังนี่ของซุปเปอร์สโตนเหลือประมาณ 60-70% เครื่องดีทั้ง3คันนี่เครื่องดีทั้ง3คัน ทั้ง3คันนี่เครื่องดีทั้ง3คัน ราคานี่ ผมแนะนำจาก โดยรวมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันนั้น อยู่ที่ 180,000คันล่อบ่ค่อยล่อสีแบบว่าบ่ค่อยงามคันนั้น 185,000คันนี้ก็ 185,000แต่ว่าคันนี้ 195,000เด้อพี่น้องเด้อคันนี้เด้อ คันนี้เพิ่นจะเด่นกว่าหมู่เนี่ย 195,000บอดี้ โดยรวม บ่มีคันใดถึง 200,000 ผมบอกเลย ส่งฟรี300 กิโลเมตรที่เก่ามาก่อนเลือกก่อนครับพี่น้องมีหลายคันอยู่อยากได้คันที่ถือก็นี่ก็มี มาเลือกเอาไปแล้วก็ไปเก็บงานเองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับสำหรับยันม่าร์45แรงกับ KRT หน่อยคันหนึ่ง45แรง มาลองรถมาลองเครื่องได้อยู่ที่บ้านเจริญตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรศัพท์ 0819778684 0651200745 ไปบ่ฮอดเจ้าบ่ถึงโทรหาเลยครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานผู้เฮ็ดคลิปน้องออมคนเก่งของพ่อขอบคุณครับสวัสดีครับ